จังหวัดกาญจนบุรี นอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์แล้ว ยังเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ ศิลปะ วัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม ที่สั่งสมมาตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบัน และยังคงอยู่สืบชั่วลูกชั่วหลาน ซึ่งจะขอนำเสนอดังต่อไปนี้ พิธีบูชาดาวนพเคราะห์ ณ วัดถาวรวราราม หรือวัดยวน จังหวัดกาญจนบุรี งานพิธีบูชาดาวนพเคราะห์เป็นประเพณีที่สืบเนื่องมาจากพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน โดยเริ่มจัดขึ้นเมื่อตอนปลายสมัยเจ้าอาวาสองค์ที่สอง คือท่านอธิการเหยี่ยวเค ซึ่งจะเริ่มนับตั้งแต่เดือนที่หนึ่ง ระหว่างวันหนึ่งค่ำไปจนถึงสามสิบค่ำ ถ้าเป็นเดือนขาดนับเพียงช่วงใดช่วงหนึ่ง ถ้าพ้นกำหนดนี้ไปแล้วจะทำพิธีไม่ได้ ประเพณีแห่ปราสาทผึ้งที่ตำบลหนองปรือ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี มีขึ้นในช่วงปลายเดือนมีนาคม หรือต้นเดือนเมษายน ถ้านับเดือนตามจันทรคติ ก็คือเดือนที่ห้าของทุกๆปี โดยการนำเอาขี้ผึ้งของแต่ละบ้านที่เก็บรวบรวมไว้ นำมาประดับตกแต่งเป็นปราสาทให้สวยงาม แล้วจัดเป็นขบวนแห่รอบหมู่บ้าน ไปยังวัดเพื่อถวายขี้ผึ้งแด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้นำขี้ผึ้งมาทำเป็นเทียนตามไฟ สำหรับอ่านหนังสือและเขียนหนังสือหรือบูชาพระ รำตง ความเป็นมา รำตง เป็นการละเล่นของชาวกะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่ในอำเภอสังขบุรี อำเภอทองผาภูมิ และอำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ตง เป็นการออกเสียงตามภาษาไทยชาวกะเหรี่ยง จะออกเสียงว่าโต คำว่าตง หรือโต คงจะมาจากเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดง ซึ่งทำด้วยไม้ไผ่ยาวหนึ่งปล้อง เจาะเป็นช่องตรงกลาง เพื่อให้เกิดเสียงดังกังวาน ระบำชนไก่ ระบำชนไก่ เป็นตำนานที่ขุนแผนเจ้าเมืองกาญจนบุรี ได้ท้าดวลชนไก่กับขุนช้าง การแสดงระบำชนไก่เป็นการแสดงที่ลอกเลียนแบบอากัปกิริยาของไก่ชน เช่น การเดิน การยืน การขัน การไซปีกหาง การคุ้ยเขี่ยอาหาร ตลอดจนลีลาการต่อสู้ของไก่ชน เพลงร่อยพรรษา การเล่นเพลงร่อยพรรษาเกิดจากการรวมตัวกันระหว่างชาวคณะกับพ่อเพลงและแม่เพลงที่มีใจศรัทธาพากันเดินออกทางไปร้องเพลงร่อยพรรษายังหมู่บ้านต่างๆเพื่อเชิญชวนชาวบ้านที่มีใจศรัทธาในหมู่บ้านนั้นๆได้ร่วมกันบริจาคเงินข้าวสารและอื่นๆทำบุญตามกำลังศรัทธาในเทศกาลออกพรรษาแล้วรวบรวมนำจตุปัจจัยและไทยทานนั้นๆไปถวายยังพระสงฆ์ในวันออกพรรษานั่นเอง ระบำศรีชัยสิงห์ ระบำศรีชัยสิงห์เป็นระบำโบราณคดีที่วิทยาลัยนาฏศิลป์กรมศิลปากรได้สร้างสรรค์ประดิษฐ์ท่ารำขึ้นใหม่จากจินตนาการศิลปกรรมภาพจำหลัก ซึ่งภาพจำหลักนี้ได้ลอกเลียนแบบมาจากปราสาทเมืองสิงห์เป็นโบราณสถานที่มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ดัดแปลงมาจากท่ารำของนางอัปสรบายนในสมัยขอมบายนมาเป็นหมู่ระบำนางอัปสรฟ้อนรำถวายนางปรัชญาปราณมิตา ซึ่งเป็นพระมารดาแห่งพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ชะพูชะอู ชะพูชะอูเป็นวงดนตรีประกอบการแสดงของชาวกะเหรี่ยงหมู่บ้านกองม่องทะตำบลไล่โว่อำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ปัจจุบันวงชะพูชะอูมักจะบรรเลงในวันสำคัญหรือในประเพณีประจำปีที่จัดขึ้นมีบทบาทในวัฒนธรรมชาวกะเหรี่ยงบ้านกองม่องทะคือร่วมบรรเลงในงานบุญและประเพณีสำคัญต่างๆ การทำขวัญข้าว การทำขวัญข้าวถือเป็นประเพณีหนึ่งของชาวบ้านหนองขาวจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งอยู่ในช่วงของการทำนาเป็นประเพณีที่สืบทอดมาแต่โบราณ ซึ่งกระทำกันในช่วงที่ข้าวตั้งท้องแต่เดิมจะอยู่ในราวกลางเดือนสิบเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนของทุกปีแต่อย่างไรก็ตามจะต้องกระทำให้เสร็จสิ้นก่อนวันขึ้นสามค่ำเดือนสาม ความเชื่อเรื่องยาย เมื่อพูดคำว่ายาย คนหนองขาวส่วนใหญ่จะคิดไปถึงหม้อดินที่แขวนไว้เป็นราว ในห้องใดห้องหนึ่งของบ้าน ภายในหม้อดินจะบรรจุไว้ด้วยขี้ผึ้งปั้นเป็นรูปคน หม้อละหนึ่งคน ชาวบ้านหนองขาวเชื่อว่า ยายจะเป็นผู้ปกปักรักษา ให้ทุกคนในบ้านมีความสุข ยายจะช่วยเหลือดูแลให้ทุกคนพ้นอันตรายทั้งปวง ดังนั้นเมื่อลูกหลานคนใดแต่งงานและมีบ้านใหม่เป็นของตัวเอง ก็จะรับยายไปอยู่ด้วยทั้งสองฝ่าย จึงทำให้มีหม้อยายเพิ่มขึ้นตามลำดับ รำอเย้ย รำอเย้ยเป็นการแสดงนาฏศิลป์อีกชนิดหนึ่งของชาวกะเหรี่ยงที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แตกต่างจากการรำตรง คือการแต่งกาย ผู้แสดงรำอเย้ยนั้นจะแต่งกายเหมือนชุดการแสดงละคร เสื้อผ้ามีสีสัน คนรำจะแต่งหน้าแต่งตา และมีดอกไม้ประดับที่ศีรษะ สามารถรำได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย รำอเย้ยนี้เป็นการแสดงบนเวทีเช่นเดียวกับการแสดงละครกวยเจาะ รำอเย้ยได้รับอิทธิพลมาจากมอญและพม่า รวมทั้งท่าทางการรำและชุดแต่งกาย ละครกวยเจาะ ละครกวยเจาะเป็นการแสดงอย่างหนึ่งที่แสดงเป็นเรื่องราวมีตัวละครหลายตัว มีพระเอก นางเอก โจร และตัวตลก มีหลายเรื่องราว เช่น พุทธประวัติ ชาดก บางครั้งก็สามารถนำเรื่องราวของเหตุบ้านการเมืองมาเพิ่มสีสันในการแสดงได้ วงดนตรีมอญ วงดนตรีมอญเป็นวงดนตรีประกอบการรำ มีรูปแบบการผสมวงดนตรีคล้ายวงปี่พาทย์มอญที่ใช้บรรเลงในงานศพของชาวไทยภาคกลางทั่วไป ลักษณะเพลงมอญที่บรรเลงนั้นเป็นเพลงที่นักดนตรีได้รับการสืบทอดจากครูดนตรีชาวมอญในประเทศพม่า ทั้งการขับร้องและการบรรเลง โดยใช้บรรเลงประกอบการรำที่บ่งบอกเอกลักษณ์เฉพาะของชาวมอญ การทำขนมมัดใต้ ความเป็นมาไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่นอน แต่มีชาวจีนกลุ่มแรกที่เข้ามาอยู่ที่บ้านหนองขาว และได้นำประเพณีการไหว้บรรพบุรุษ จึงทำให้มีการทำขนมสำหรับไหว้ ซึ่งมีขนมมัดใต้นี้อยู่ด้วย ชาวบ้านหนองขาว มีการทำขนมมัดใต้เป็นธุรกิจค้าขายหลายบ้าน จะส่งขายตลาดในตัวเมืองกาญจนบุรี และตามร้านค้าภายในหมู่บ้าน ซึ่งปัจจุบันนี้สามารถหาซื้อรับประทานได้ โดยไม่ต้องรอช่วงเทศกาลไหว้บรรพบุรุษ เพลงเหยยกาญจนบุรี เพลงเหยยเป็นเพลงพื้นบ้านประเภทหนึ่งของชาวไทยภาคกลาง โดยเฉพาะในเขตท้องที่ของอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี เป็นที่นิยมร้องและเล่นกันมาแต่โบราณนับหลายร้อยปี เดิมมีชื่อเรียกกันหลายอย่างแตกต่างกันไปตามท้องถิ่น เช่น บางที่ก็เรียกเพลงดอกแคร่วง บางก็เรียกเพลงยั่ว บางก็เรียกเพลงรำแคน บางที่ก็เรียกเพลงอีแซวตัด เพิ่งจะมาเรียกกันว่าเพลงเยย เมื่อมีการฟื้นฟูวัฒนธรรมการละเล่นพื้นบ้าน เมื่อประมาณสักห้าสิบปีที่ผ่านมา ที่เรียกว่าเยย เห็นจะเป็นคำร้องของทุกวรรคที่ลงท้ายด้วยเสียงเดียวกันหมดคือ เยย ซึ่งจะเป็นเสียงพื้นบ้านของคำว่า เอย ที่นำเสนอมาทั้งหมดนี้อาจจะไม่ครบถ้วน แต่อยากจะให้ทุกคนช่วยกันรักษา ศิลปะ วัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม ให้อยู่ควบคู่กับชาวจังหวัดกาญจนบุรี สืบต่อไป
เสียด้วยคนน้องสวยจริงเลยเสียด้วยคนน้องสวยจริงเลย ใจเย้ยน้องไม่เคยรำเลยจะจอดตาเย้ยน้องไม่เคยรำเลย แต่ก็มองลองตองรักนะชมจริงเลยมองลองตองรักนะชมจริงเลย มาชมไม่ได้เอวชม